สวัสดีค่ะสวัสดีสุขุสุขคนนะจ๊ะเนาะพี่น้อง เราไม่ได้ถ่ายคลิปนานแล้วนะจ๊ะเนาะ จนฐานถังน้ำเพิ่นเรียบร้อยเนาะจ้า วันนี้เราจะเอาถังขึ้นแล้วก็เลยถ่ายคลิปเก็บไว้หน่อยจ้ะ จะประมาณนี้นะจ๊ะพี่น้องเดี๋ยวซอยเพิ่นเอาถังขึ้นก่อนจ้า <laughs> พี่น้อง <coughs> เอาถังขึ้นแล้วลืมถ่ายวิดีโอเนาะลืมกดถ่ายโอ้ยผัวบอกว่าเอาลงไหมพี่น้อง เราเลยไม่ได้ภาพช็อตเด็ดเลยเห็นไหม อุ้ย โอ้ยตัว ละอุบิเย อยากหัวได้พี่น้อง เอาโทรศัพท์มาตั้ง บ่ได้กดถ่ายจ้ะ ไปยกถังขึ้นเซยจนแล้วแหม่เหลือใจเด้ ส่วนผัวเอาถังลงไหมพี่น้อง <laughs> ตะวันกำลังขึ้นเนาะจ้ะเนาะ กำลังขึ้นตอนนี้ก็ประมาณ6 โมงจ้ะ6 โมงถึง6 โมงนี่แหละ6 โมง 10 นาทีพี่น้อง เพราะว่าได้ข่อยมาแต่ตี 5:30นะจ้ะตอนนี้พ่อบ้านก็กำลังรัดอยู่ เดี๋ยวสิ พากันต่อถังน้ำให้มันแล้วเรียบร้อยเปิดน้ำใส่จังสิไปเฮ็ดเวียกแนวอื่นเนาะจ้ะเนาะ พ่อบ้านกำลังต่อท่อเนาะ ต่อท่อตรงไอ้ จะต่อออกมาหดต้นไม้จ้ะพี่น้องแต่ว่าท่อสูงตรงที่ให้น้ำเข้านะเพิ่นต่อเสร็จเรียบร้อยนะจ๊ะอันนี้เราไม่ได้ใช้ลูกลอยด้วยพี่น้องต่อสไตล์ฝรั่งจ้ะ ฝรั่งเพิ่นไม่ใส่ลูกลอยเนาะลืมถ่ายฝา ตรงนั้นให้ดูเพราะว่าข่อยก็เฮ็ดเวียกคือกันจ้ะก็เลยบ่มีเวลาถ่ายคลิปนะจ๊ะเนาะ พ่อบ้านตรงฝาพ่อบ้านใส่ท่อเจาะตรงกลางเลยเพราะว่าท่อมันเล็กเนาะจ้ะเนาะ ท่อน้ำสีขาวนะมันน้อยโพดเพิ่นก็เลยอยากได้ท่อใหญ่เพิ่นก็เลยดัดแปลงจ้ะพี่น้องดัดแปลง อันนี้เราไม่ใช้ลูกลอยนะจ๊ะเนาะ ตรงฝาพ่อบ้านเจาะท่อเอาน้ำใส่ตรงกลางแล้วก็สี่มุมพ่อบ้านก็เจาะ เพื่อที่จะให้รู้ว่า เวลาน้ำเต็มน่ะมันก็สิล้นเนาะจ๊ะเนาะ มันก็จะล้นออกมาเพิ่นก็เจาะสี่มุมเลยจ้ะแล้วก็ ใช้อันกัน มุสติก ยุงเนาะจ๊ะเนาะอันกันยุงแล้วก็ใส่อันซิลิโคนแปะเนาะจ้ะ ฉะนั้นเรียบร้อยทุกอย่างลืมถ่ายให้เบิ่งจ้ะพี่น้องเพราะว่า ข่อยก็เฮ็ดหัวเนาะจ้ะเนาะ เราทำรั้วอยู่ตอนนี้ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเนาะจ้ะ เดี๋ยวเบิ่งพ่อบ้านว่าสิสำเร็จบ่มื้อนี้ มาเบิ่งพี่น้อง พวกเกลือ
Ça va sortir, hein. C'est plein.
เสียงมินุษ ป๊าดพี่น้อง ตอนนี้พ่อบ้านปิด วาล์วนะจ๊ะเอ้า คือเปิดแล้วบัดนี้ มีวาล์วสองตัวเนาะข้างล่างเป็นวาล์วไอ้โคกหนองนาพี่น้อง วาล์วน้ำประปาไปโคกหนองนาจ้า ส่วนตัวนี้เป็น วาล์วขึ้นถังน้ำนะจ๊ะเนาะ เนี่ย อันนี้เป็นวาล์วขึ้นถังน้ำจ้ะพี่น้องแล้วพ่อใหญ่ก็ต่อก๊อกมาลงนี่เนาะจ้า เราก็จะต่อก๊อกมาตรงนี้ เพิ่นยังเอาเสือกมัดไว้อยู่ ยังบ่แล้วนะจ๊ะเนาะ นี่จ้ะอันนี้เป็น วาล์วไปโคกหนองนานะจ๊ะเนาะ
Ja,
5 Minuten.
5 นาทีพี่น้อง อันนี้เป็น1,000 ลิตรเนาะจ้ะเป็นถัง1,000 ลิตร พ่อใหญ่เพิ่นเปิดใส่5 นาทีเนาะจ้ะเต็ม ป๊าดมะกล้วยกับพ่อมะกล้วย มะกล้วยกับสิสุกพร้อมกันพี่น้อง นี่ อันนี้เราทำเองทุกขั้นตอนนะจ๊ะเนาะ คลิปนี้ ตั้งทำถังน้ำเองต่อท่อเองเรียบร้อยจ้าน้ำเต็มถังเรียบร้อย
La colle, on se fout ou pas?
ฮะ โชว์หน่อยโชว์หน่อย สุดยอด อันนี้เป็นน้ำจากถังนะจ๊ะ โอเค
Là, il faut que je fasse mettre un truc là.
เว้ยเว้ยเว้ย มันยังบ่แล้วมันต้องใส่ตัวยืดตัวยังให้เรียบร้อยนะจ๊ะเนาะ
Dans la maison, il faut que j'apporte.
ไม่ได้เอามาวันนี้แต่อยู่บ้านน่ะเต็มเลยเดี๋ยวมื้อไม่จะเอามาจ้ะ โอเคบ๊ายบาย
Bye bye.
เดี๋ยว คลิปหน้าเดี๋ยวเฮ็ดหัวเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวให้เบิ่งว่าสาเหตุเป็นหยังข่อยคือเฮ็ดหัวพี่น้อง รั้วโคกหนองนาเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวรอคลิปหน้าเด้อพี่น้องเดี๋ยวขอเฮ็ดเวียกก่อนจ้า